สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสี วันนี้มีบอนสีมา แบ่งปันให้นะครับทุกท่าน ฝนตกอีกแล้วดู <laughs> ตอนนี้อยู่ท่ามกลางสายฝนนะทุกท่านนี่ ฝนตกอีกแล้ว ตกดี ตกได้ตกดี ปีนี้ฝนดีมากเนาะ มาเหมือนเดิม สิบสอง ต้น <laughs> ไม่มีอะไรมากก็คือบอนสีมันโตไม่ทันไง ผม พยายามที่จะหาบอนสีมาแบ่งปันแล้วบางท่านก็เออมีลงมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีแล้วละเบิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็หน้าไม้มันก็ซ้ำๆกันมาวันนี้เดี๋ยว เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่เกริ่นไว้ก่อน มีพุทธคุณนะนี่ <laughs> โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับแจ้งค่าส่งก่อนทุกท่านค่าส่งก็เหมือนเดิมนะครับแบบโอนเหมาเหมาห้าสิบบาทแล้วก็แบบเก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมาหกสิบบาทนะจ๊ะเรามาเริ่มต้นแรกเลยทุกท่าน ต้นแรกนี่โอ้ต้นใหญ่ต้นโต สูงนี่ศิลาหุ้มทองแผง สวยอะ เนาะศิลาหุ้มทองแผงนะครับต้นนี้สวยมากดูอันนี้ใบล่าสุดออกมาแบบสวยโอ้โหวันนี้อยู่ท่ามกลางสายฝน <laughs> ท่ามกลางสายฝนโอเคเนาะต้นนี้ก็แบ่งให้ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทสำหรับศิลาหุ้มทองแผงต้นนี้ดู สวยเลยใบสวยนะครับอันนี้ใบล่าสุดนะ ใบอื่นมันก็ด่างแหละแต่มันไม่ชัดเท่าใบนี้หนึ่งร้อยบาทศิลาหุ้มทองแผงทุกท่านเอาไปเลี้ยงได้โอ้ขอบขอบแดงแล้วนะ โอ้ขอบแดงน่าจะแปลกต้นนี้น่าจะแปลก ต่อไปครับต่อไป เอาต้นนี้เลย เทพ พระสุธานี่ เทพพระสุธาครับบอกให้ฝนหยุดตกหน่อยครับผมจะถ่ายคลิปครับ <laughs> ฝนไม่หยุดเลยครับใส่ผมล่างๆแล้วนะครับตอนนี้ครับ นี่ครับเทพพระสุธาหนึ่งร้อยบาทนะครับต้นนี้ดูสวยงามเลยนะครับด่างสวยด้วยเทพพระสุธาหนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้แข่งกับฝนนะทุกท่านมาใครจะชนะจะจะน้องฝนหรือว่าน้องเบิร์ดมา <laughs> โอ้ต้นนี้สวย กิตติมาศเจนจิรา กิตติมาศเจนจิราเอาไปในราคา หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับคิดเมื่อกี้คิดอยู่ <laughs> นี่หนึ่งร้อยบาทสำหรับกิตติมาศเจนจิราต้นนี้ฟอร์มสวยมากดู นี่ครับมาแล้วเขียวขาวเขียวขาวมาแล้วดูความสวยของน้องเนาะน้องกิตติมาศเจนจิราหนึ่งร้อยบาท ต่อไป นี่โซนบอนสี นี่ครับ อ่าบับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบีเอาไปกระถางละสองร้อยนะครับนี่บับเบิ้ลบีสองร้อยบาทกระถางที่หนึ่ง นี่ครับบับเบิ้ลบีโอ้ฝนก็เทลงมานะครับ <laughs> อ่าไม่เป็นไรสู้ท่ามกลางสายฝน บับเบิ้ลบีกระถางที่สอง นี่เอาไปหนึ่งเออหนึ่ง <laughs> สองร้อยบาทสิมาหนึ่งร้อยบ้าบออะไรเนี่ยเบิร์ด สองร้อยบาทนะครับสำหรับบับเบิ้ลบี นี่มีอยู่สองกระถางบับเบิ้ลบีผมมีเยอะมาก <laughs> ตอนนั้นผมบ้าผมซื้อมาเยอะมากนะครับช่วงนี้เลยออกลูกออกหลานเยอะนะครับนี่มีอยู่สองกระถางกระถางละสองร้อยนะครับสำหรับบับเบิ้ลบี ต่อไป ดูนี่ซะก่อน โอ้โหทองสยามทุกท่านทองสยามกระถางนี้เอาไปในราคาสองร้อยห้าสิบบาทแล้วดู โอ้โหทองสยามด่างสวยหลอดใหม่ออกมาแล้วนี่ด่างสวยมากทองสยามกระถางนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ยอยู่ท่ามกลางสายฝนก็จะเย็นๆหน่อยอยากจะแก้ผ้าเล่นฝนเหลือเกิน <laughs> แก้ผ้าเล่นฝนร้อนนะครับเนาะแต่ตอนนี้เย็นละฝนตก อ่ะทองสยามสองร้อยห้าสิบบาท ต่อไปทุกท่านต่อไป นี่นี่นี่มีอยู่สองกระถางเนาะ นี่ อุทยานหลวงนะครับอุทยานหลวงอุทยานหลวงวันนี้แบ่งให้กระถางละ สามร้อยนะครับอุทยานหลวงกระถางละสามร้อยบาทนะครับดูแดงแดงส้มๆมาแล้วนะจ๊ะ นี่กระถางที่หนึ่งเนาะสามร้อย กระถางที่สอง นี่สามร้อยนะครับอุทยานหลวงดูสวย แดงแดงมาละส้มๆละเลื่อละเลื่อมาแล้วทุกท่านนี่ครับ นี่มีสองกระถางนะสำหรับ อุทยานใหญ่แฮะอุทยานหลวงแฮะถูกแล้ว <laughs> ใหญ่ใหญ่ในภาษาเหนือคือมันหลวงอ่ะ <laughs> มันหลวงหลวงก็คือใหญ่อ่ะมันหลวงอ่ะพวกแกนหลวงเงี้ยแกนใหญ่นะครับลูกใหญ่ลูกหลวงคือลูกใหญ่ นี่นี่ครับกระถางละสามร้อย ต่อไป เดี๋ยวขดอันนี้ออกไปก่อน ต่อไปนี่เลยมีอยู่สองต้น นี่ เพชรแสนมณี โอ้โหอันนี้คือหน้าสวยอ่ะหน้าแดงเหลืองมาแล้วนะครับเนาะ เพชรแสนมณีทุกท่าน กระถางละสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่กระถางที่หนึ่งเพชรแสนมณีกระถางที่หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบนะครับดู สวยงามมาก โหเหลืองทองโอ้หลอดใหม่มาแล้ว ดูเหลืองทอง สวยอะเพชรแสนมณี สี่ร้อยห้าสิบ กระถางที่หนึ่ง ต่อไปเพชรแสนมณีกระถางที่สอง นี่ สี่ร้อยห้าสิบ เหมือนกันแล้วดู โอ้โห ทองเหลืองเหลืองทองอลามแดง ทองแดงมาละ นี่ จะทองหรือจะแดง เอ้า <laughs> ทองแดงทองแดง ทองแดงนี่เป็นที่สาม ถ้าทองจะที่หนึ่ง เหรียญเงินจะที่สอง ทองแดงจะที่สาม ฮะ คนละอย่าง <laughs> นั่นเหรียญรางวัล แต่อันนี้มีมาแล้วนะครับ ดูสีทองแดงอร่ามเลย กระถางละ สี่ร้อยห้าสิบ สำหรับเพชรแสนมณีนะครับ ต่อไป นี่เลย พุทธคุณหน้าแดง โอ้โห หายากมาก เปิดมาแล้วพุทธคุณหน้าแดง มีแบบพุทธคุณน่ะ มันมีหลายหน้า แต่หน้าแดงเนี่ยมันหายากทุกท่าน มันหายาก ผมจะบอกให้นี่ เหลืองแดงเลยพุทธคุณหน้าแดง สวยๆ กระถางนี้เอาไปในราคา หนึ่งพัน บาทถ้วน พุทธคุณหน้าแดงเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะว่าในตลาดเขาขายกัน พันสอง พันสาม พันสี่ พันห้า นู่นนะครับ ผมเอาแค่ หนึ่งพัน บาทสำหรับพุทธคุณหน้าแดงนะครับ ทุกท่านนี่ พุทธคุณหน้าแดงนะ เนี่ยไม่มีนะครับเนาะไม่ค่อยมีนะครับ พุทธคุณหน้าแดงเนี่ยหายากแล้วก็แพงด้วยจำนวนน้อย ของผมมีต้นหนึ่งเนี่ยผ่ามาก็ได้ต้นสวยๆอยู่ต้นเดียวเนี่ยนอกนั้นก็หน้าไม่สวยแบบนี้นะครับ อันนี้ หนึ่งพัน บาทพุทธคุณหน้าแดงเนาะ ต่อไปต้นสุดท้าย ถามหามาเยอะมาก คุณเบิร์ดมีอีกไหมหนึ่งเดียวในจักรยานนะจักรวาลสิ <laughs> มาจักรยานอะไรไม่ได้จะเอาไปปั่น <laughs> นี่หนึ่งเดียวในจักรวาลต้นนี้แบ่งให้เลยกำลังกัดสีละ แปดร้อยห้าสิบ บาทเอาไปทุกท่าน แปดร้อยห้าสิบ ผมก็รีบนะตอนนี้ผมรีบแล้วฝนตกหำหัวผมแล้วเนี่ย <laughs> เอาไป แปดร้อยห้าสิบ พอสำหรับหนึ่งเดียวในจักรยานนะจักรวาลสิมาจักรยานอะไรเรา <laughs> โอเควันนี้มีแค่นี้สิบสองต้นชอบต้นไหนทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้นะครับผมไปแล้วฝนเริ่มตกหนักแล้วอยู่ไม่ได้แล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมโอเคลากันไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ